สวัสดีคนราศีสิงห์ทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องเร่งด่วนที่คุณต้องรู้ในเดือนกันยายนเนี่ย จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ พลังงานของคุณ ตารู้สึกว่า คุณอาจจะมีการสื่อสารกับตัวเองหรือมีการสื่อสารกับผู้อื่น บางคนมีการคืนดีกัน บางคน อาจจะ คืนดีกับตัวเองก็ได้ก็คือหันกลับมารักตัวเองนะคะ หรือ คุณรู้เท่าทันความต้องการของตัวเอง อาจจะมีบางคนมาขอคุณคืนดีในบางเรื่องนะคะ แต่คุณค่อนข้างที่จะรักตัวเองแล้วเอาตัวเองไว้ก่อนว่าสมมุติถ้าคุณคบกับใครอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนรัก แล้วมีปัญหากันอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไปง้อเขาบ่อยๆ แต่ต่อไปเนี้ยเหมือนคุณตัดสินใจแล้วว่า ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ คนคนนี้จะไม่ได้บทเรียน นะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณ ก็หันกลับมารักตัวเองดีกว่า ถ้าจะต้องไปง้อตลอดเวลา ก็รู้สึกว่า มันเหนื่อยกับชีวิตของคุณมากเกินไป เพราะ คุณจะต้องทำงานหาเงินยังจะต้องมาแบบ ง้องอนอะไรแบบเนี้ย คุณก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่ไหวละ มันอาจจะมีหลายๆครั้งนะคะ ที่มีปากเสียงกัน หรือพูดคุยกันแล้ว มันเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยโอเคมากนัก คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันจะไม่เป็นฝ่ายง้อเธอฝ่ายเดียวละ เพราะฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยเกินไปกับชีวิตตอนนี้ ขออยู่นิ่งๆกับตัวเองก่อน อีกมุมหนึ่งอะ ตาก็รู้สึกว่าคุณมีเวลา ให้ตัวเองเยอะขึ้นนะคะ อาจจะคุยกับตัวเองเยอะหน่อย ปรองดองกับตัวเองเยอะขึ้น มีการสื่อสารกับตัวเอง มีการแบบ อาจจะอยู่กับปัจจุบันขณะเยอะขึ้น บางคนอาจจะถึงขั้นที่แบบ นั่งสมาธิเลยนะ เพื่อชำระล้าง ความมืดๆดำๆของคุณ ในแต่ละวันนะคะ เพราะไปเจอกับสิ่งสกปรกมา เหมือนกับร่างกายเรานั่นแหละ คุณอาจจะไปเจอสภาพแวดล้อมรอบข้างไม่ค่อยดี ก็ต้องมาชำระล้าง ในทุกๆก่อนนอนอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะนะคะ โดยการผ่านสมาธิ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบ ให้ความรู้คนอื่นก็ได้ ชอบสื่อสาร คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสื่อสาร แล้วก็รู้ว่า ความต้องการของคนอื่นคืออะไร แล้วก็แก้ปัญหากับคนเหล่านั้นได้ถูกจุด ก็ได้ มีหลายๆมุมมองนะคะ จากสิ่งที่ตาเห็นพลังงานของแต่ละคนของราศี สิงห์นั่นเองค่ะ แล้วเรามาดูกันซิว่า เรื่องเร่งด่วนที่คุณต้องรู้เนี่ย จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ The Devil สี่ดาบ สี่ถ้วย สองถ้วย อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ ถ้าสมมุติ กรณีแรกก่อนนะคะ คุณอยู่ในคู่ toxic มาก่อน แล้วคุณก็พยายามทุ่มเทให้กับเขาอะเคสจากพลังงานเมื่อกี้นะ คุณรู้สึกวุ่นวายใจมาตลอดเลย อยากให้เราปองดองกัน อยากให้เราสื่อสารกันเข้าใจ แล้วก็เป็นไป ในความสัมพันธ์แบบที่ ให้ นิ่งๆรักกันเหมือนเดิม หรือคุณอาจจะพยายามสื่อสารอยู่ฝ่ายเดียวเลยแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่หือไม่อือ ไม่พูดกันตรงๆบางเรื่อง คุณอาจจะ รักเขามาก จนรู้สึกว่า ทุ่มเทได้ไม่เป็นไรถึงจะ toxic ไปบ้าง ฉันก็ โอเคฉันนิ่งเป็น แต่สิ่งที่ไพ่กำลังบอกก็คือว่า ในกรณีของบางคนที่ อาจจะถามไพ่ว่าจะเอายังไงดีคะกับคนคนนี้ จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ ไพ่บอกว่า ลองถามกับตัวเองดูว่า ถ้าคุณคิดว่า คุณเลิกกับคนนี้ไปอ่ะ คุณกลัวหรือเปล่าว่าถ้าคุณ เลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะ คุณจะไม่มีคนใหม่ ที่ดีกว่านี้ หรือเปล่า นั่นแสดงว่าคุณยังไม่มั่นใจในตัวเองมากพอหรือเปล่า คุณจะต้องวางใจ ว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องอดทน กับอะไรก็แล้วแต่ที่ ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกไม่รักตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกตัวเล็กอะ คุณไม่จำเป็นต้องทนเลย นะคะในด้านของความรักนะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ แล้วคุณบอกว่าฉันยังไหวนะฉันยังทนได้อะ เพราะคิดว่าไม่มีใครที่ดีกว่านี้ไพ่บอกว่ามันไม่จริง จงเลือกที่จะ อยู่ในจุดที่รักตัวเองและเลือกได้เองบ้าง นะคะ เลือกได้เองหมายความว่า พ่อแม่บอกว่าเขาดีนะหรือเพราะว่าเขาอายุเยอะเขาเลยดูเป็นผู้ใหญ่ ตาก็อยากจะบอกว่า คนที่เป็นผู้ใหญ่ หรือรู้จักชีวิตหรือไม่รู้จักชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับอายุ นะคะ อันนี้ confirm นะ หรือ คนที่ เข้าใจชีวิตอะ ไม่จำเป็นจะต้องอายุเยอะ เด็กๆหลายคนที่ตาได้เจอ ตาได้คุย เขาก็ผ่านอะไรมาแตกต่างกัน ก็เยอะก็มีน้อยก็มี หรือหนักก็มี นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าทนอยู่ได้แบบไม่ทุกข์ คุณอาจจะทนอยู่ต่อไปได้แต่ตาก็รู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่เน้นย้ำก็บอกว่า มันอาจจะมีวันหนึ่งที่คุณไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปแล้วก็ได้ คือถ้าคุณทนอยู่ในความสัมพันธ์ toxic อะเฮ้ยไม่เป็นไรฉันโอเคอะ วันตอนนี้อะค่ะ คุณอาจจะบอกกับตัวเองแบบนั้นอะแต่ต่อไปอะ คุณจะเริ่มรู้สึกชินชา เริ่มรู้สึก ไม่โอเค เริ่มรู้สึกไม่เป็นไรจนคุณ ไม่เข้าใจว่า เฮ้ยตอนนี้ปัจจุบันอะ ฉันรู้สึก กับตัวเองแบบไหนวะ เนี่ยแสดงว่ามันคือ toxic ที่ซึมเข้า ร่างกาย สารที่เป็นพิษที่ซึมเข้าไปบ่อยๆ ซึมเข้าไปทุกวัน จนคุณ ไม่รู้สึก อะไรอีกแล้ว ก็ให้ระวังด้วยเช่นกัน มีเรื่องอะไรอีก อันนี้เรื่องความรักนะคะ เรื่องเร่งด่วนที่คุณต้องรู้ในเดือนกันยายน อุ๊ย The High Priestess 10 ดาบ 10 เหรียญ 1010 2 เหรียญ อาจจะมี คนใกล้ตัว คนในครอบครัวก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดของเขาก็ได้นะคะ ไพ่บอกว่าขอจงแข็งแกร่ง อย่าไปวอกแวก ใครพูดใครได้ ขอจง สู้ กับคำพูดลบๆของตัวเอง เช่น คนอื่นพูดกับคุณยังไงไม่ดีไม่รู้ ไพ่บอก แต่ อย่างแรกเลย คืออย่าไป เอา สิ่งเหล่านั้นนะคะ กลับมาคิดแล้วซ้ำวนขยาย เราไม่ดี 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 คิดทุกวัน ซ้ำทุกวัน คุณจะเป็นเช่นนั้น ระวังเรื่องนั้นด้วยนะคะ อาจจะต้องมีการจบสิ้นจากบางอย่าง ก็ขอให้มันจงเป็นไป มันคือไทม์ไลน์ที่คุณต้องเจอ balance มันให้ได้มากที่สุด ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้เยอะที่สุด ชนะมันให้ได้เยอะที่สุดอะ ชนะพลังงานด้านลบหรือความคิดลบอะค่ะ ให้ได้เยอะที่สุด แล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี มีเรื่องอะไรอีกคะ 4 เหรียญ Judgment น่ะ 2 ดาบ The Star 7 ดาบ ขยาย 7 ดาบ จะมีบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ใต้สำรับคือ 3 ถ้วยนะคะ บอกเลยนะ ไม่ว่าจะจบ กับอะไรอ่ะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นเวรกรรมของฉัน สิ่งที่ไพ่บอก มันคือสิ่งที่ต้องเกิด รักตัวเองเยอะๆ เลือกอาจจะมีทางให้เลือกก็ได้ค่ะ เลือกที่จะไปต่อไหม เลือกที่จะหยุด เลือกที่จะเลือกบางอย่าง สิ่งที่ตัวเองรัก หลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ กับสิ่งที่คุณต้องการ ที่จะทำในชีวิต คุณอาจจะไปขอความเห็นจากคนอื่น แล้วได้คำตอบมาแบบบั่นทอน แรงบันดาลใจ บั่นทอน ความคิดของคุณน่ะ ไพ่บอกว่าไม่เป็นไรเลย เชื่อมั่นเซนส์ของตัวเอง สัญชาตญาณคุณสำคัญมาก เขาบอกคุณแบบไหน ให้ไปทางนั้น อย่าไปหลงเชื่อคำลบๆของคนอื่น อาจจะมีบางเรื่องของครอบครัวที่คุณไปรู้ความลับอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ มันจะจบด้วยดี มาดูสิว่า ความลับอะไรอ่ะ สิ่งที่ตามองเห็นนะ บางคนบางพลังงานที่ตาปิ๊งแวบขึ้นมาคือ มีเรื่องของเรา 2-3 คนหรือเปล่า แล้วคุณไปรู้ เรา 2-3 คน กลับมาเรื่องของความรักอีกเช่นเคย แล้วคุณไปรู้หรือเปล่า คุณจะรู้สึก พังทลายหรือเปล่า นะคะ พลังงานเฉพาะบุคคลนะ แล้วไพ่บอกให้คุณทำยังไงต่อไป ไม่ต้องเสียเวลาไปทะเลาะ ถามความรู้สึกตัวเองนะคะว่า ก้าวไปข้างหน้า ด้วยตัวคนเดียวได้ไหม ไหวไหม เชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องเรา 2-3 คนเมื่อกี้นี้นะคะ 10 ถ้วย 10 เหรียญเนี่ย 3 ถ้วย The Tower เนี่ย กำลังบอกตาว่า ฮึบขึ้นมานะ มันคือสิ่งหนึ่งที่ เธอจะต้องผ่านมันไปให้ได้ แค่มองตรงไปข้างหน้า อย่าไปคิดว่ามันเป็นเวรกรรม อย่าไปคิดว่าคุณไม่ดีนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ลองนิ่ง กับตัวเองสักแป๊บหนึ่ง เงียบๆ แล้วลองถามคำถามนี้นะคะ ฉันจะทำอย่างไร เพื่อให้ฉันผ่านเรื่องนี้ไปได้ นะคะ มาดูสรุปเรื่องของการงานค่ะ การงาน บางคนอาจจะ มีการตัดสินใจเรื่องงานด้วย การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน ไปที่ใหม่ อาจจะมีเรื่องที่แบบ มันกระทบกระเทือนจิตใจของคุณ มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องงานหรอก แต่มันเป็นโดมิโนน่ะ เครียดเรื่องอื่น แล้วก็ทำงานไม่สนุก แล้วก็คิดมากนะคะ ก็ระวังเรื่องนี้ด้วย แต่ตารู้สึกว่าคุณเอาชนะมันได้ คุณแยกแยะได้อยู่แล้วนะคะ แต่มันกระทบแหละ มันมีบ้าง ขอให้คุณจงปล่อยวาง แล้วมันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ มาดูเรื่องของ การเงินค่ะ เข้มแข็งเข้าไว้นะ เหนื่อยหน่อยนะ เดือนหน้า แต่ขอจงเข้มแข็งเข้าไว้ คุณผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ ก็ งาน เงิน ก็มาเงินของคุณก็มาจากการทำงานเนี่ยแหละ แต่จะต้องฮึบพลังใจมากๆ เพื่อให้คุณมีสติกับการทำงาน เพื่อได้เงินนะคะ อย่าไปโทษตัวเอง ย้ำเรื่องนี้อีกนิดนึง Judgment ขึ้นมาบ่อย มันไม่ได้เป็นเวรกรรมของคุณหรอก มันคือสิ่งที่คุณต้องเจอนะคะ เรื่องความรักค่ะ ต้องเลือกนะ เนี่ย ขนลุกอีกละ มันจะมีผลกระทบกับเรื่องความรักของคุณนะ บางคนต้องเลือก บางคนต้องจบ คุณจะอยู่ในกระบวนการ healing นะคะ ใดๆก็แล้วแต่อันดับแรกเลยรักตัวเองไว้ก่อน ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร จับมือไปด้วยกันนะ เอาใหม่นะ เธอทำได้ อันดับแรกอย่าโทษตัวเอง ปลอบโยนตัวเองก่อน รักษาตัวเองก่อน ด้วยตัวของคุณเอง ใดๆใครคนอื่นน่ะ นอกกายของคุณน่ะ ไม่มีใครสามารถเยียวยาและเข้าใจคุณได้เท่ากับตัวของคุณเอง สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะมั่นคงนะคะ ถ้าผ่านเรื่องนี้ไปได้นะ ผ่านไปได้อยู่แล้วแหละ ไม่ถ้าผ่านหรอก คุณผ่านมันไปได้ แน่นอนค่ะ ขอบทสรุปทั้งหมดเลย ของคนราศีสิงห์ ในเดือนกันยายนค่ะ เรื่องเร่งด่วนที่คุณต้องรู้บทสรุปค่ะ คุณจะกลับมารักตัวเองมากๆ เป็นการเริ่มต้นที่ดี บางคนจะได้โอกาสใหม่ๆ มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าไปคิดมาก มันคือก้าวไม้เท้าแห่งการเปลี่ยนแปลง ก้าวไม้เท้าแห่งการที่ ไปต่อ คุณผ่านมันมาได้เยอะละ นะคะ แล้วคุณก็จะผ่าน มันต่อไปได้อีก รักตัวเองมากๆในเดือนหน้านะคะ เลข9เลย ไม่มีใครรักตัวของคุณเองไปมากกว่าตัวคุณเองแน่นอนนะคะ ผ่านไปได้บทสรุปเริ่มต้นใหม่ฮึบใหม่ จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นระยะยาวที่มั่นคงแน่นอนค่ะ แล้วก็มาจบด้วยไพ่ Oracle กันนะคะ Isolation คุณอาจจะมีการแยกตัวออกมาจากบางสิ่งที่ไม่ใช่จุด ที่เป็นของคุณ อย่านำอดีตมาตัดสินอนาคต อย่าปล่อยให้ผีตัวเนี้ยมันหลอกหลอนคุณ ถ้ามันจะจบ นะคะ มันอาจจะหลอกหลอนคุณบ้าง แต่คุณต้องรู้เท่าทัน พยายามปล่อยตัวเองให้ผ่อนคลาย กับสถานการณ์ เหมือนเล่นเกมให้ได้ แล้วมันจะผ่านไป คุณจะเจอกับบทเรียนบางอย่างที่เป็นวาระสุดท้าย ที่เป็นภาระบางอย่าง แล้วคุณจะแข็งแกร่ง สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะกลับมาสดชื่นแน่นอนนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้กับคนราศีสิงห์ ไม่มีสิ่งที่ไม่ดีหรอก ถ้าคุณคิดดีไปก่อน ทุกเรื่องก็คือบทเรียน นะคะ ให้คุณก้าวข้ามมันไปได้ เป็นกำลังใจ ดวงใหญ่ ๆ ดวงนี้ให้กับทุกคนเสมอเลยนะคะ ส่งความรัก ความปรารถนาดี ผ่านสมาธิให้ทุกคนเสมอเลยค่ะ รักทุกคนเสมอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตา ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ